ที่แหละมีแต่กลิ่นเลือดผมเป็นตำรวจไม่ใช่หมารับใช้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับซินเจียยี่หวีซินนี่หัวชัยนะครับก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองวันมหามงคลนะครับชายวันนี้ถือว่าเป็นวันตรุษสำหรับประเพณีของชาวจีนทั่วโลกเลยนะครับซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยจะต้องคิดแต่สิ่งดีๆไม่ทำความสะอาดบ้านเพราะการปัดเนี่ยก็จะเอาโชคลาภปัดออกไปสู่นอกบ้านแล้วก็วันนี้ก็ต้องแต่งตัวให้มีสีสันที่ดีนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดเพราะปีนี้ถือว่าเป็นปีมังกรทองตั้งจิตของเราไว้ให้เข้มแข็งไว้นะครับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงครับแล้วขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru ของเรานะครับเพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับและนี่คือช่วง Movie Guru Focus ของเราใช่ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสกับหนังที่มีชื่อแปลกมากมาดามเว็บนั่นเองมาดามเว็บเนี่ยเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ลำดับที่ 4 ในจักรวาลของ Sony Spider-Man Universe ซึ่งผู้กำกับเป็นผู้หญิงเป็นชาวอังกฤษเธอมีชื่อว่า S.J. Clarkson เธอเป็นผู้กำกับหญิงชาวอังกฤษที่มากำกับภาพยนตร์ขนาดยาวเป็นเรื่องแรกในชีวิตของเธอและเธอยังร่วมเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยครับ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับมีการเริ่มพัฒนากันมาตั้งแต่ปี 2019 กันแล้วนะครับ โดยมีการพัฒนาบทภาพยนตร์กันมาก่อน จากนั้นก็เลือกผู้กำกับนะครับ แล้วก็นักแสดงนำซึ่งก็ได้ Dakota Johnson นะครับมารับบทเป็น Cassandra Cassie Webb หรือว่ามาดามเว็บนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่ประสบอุบัติเหตุขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมา เพราะว่าเธอสามารถที่จะมองเห็นอนาคตได้นะครับ และเธอก็ยังต้องหาทางช่วยเหลือ 3 หญิงสาวแปลกหน้านะครับจากการตามล่าของอิเซคิลซิมด้วยนะครับวายร้ายที่มีความเกี่ยวพันกับอดีตของเธอครับสปอตไลท์ของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะส่องไปให้กับภาพยนตร์แอนิเมะเรื่อง The Boy and the Heron กันอีกครั้งครับเป็นภาพยนตร์ที่แฝงปรัชญาการใช้ชีวิตไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับและก็ยังเป็นภาพยนตร์แนวก้าวข้ามวัยหรือว่า coming of age นะครับเพราะว่าตัวเอกของเรื่องนะครับอย่างมาฮิโตะเนี่ยเป็นเด็กชายที่สูญเสียคุณแม่ไปนะครับเขาเนี่ยต้องอดทนต่อความสูญเสียนะครับความเสียใจและก็ต้องเข้มแข็งทั้งที่เขายังเป็นเด็กอยู่เขาก็ไม่อยากจะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของเขานั่นเองครับ
มาพูดถึงเรื่องราวของมาฮิโตะกันดีกว่าครับมาฮิโตะนั้นต้องเผชิญทั้งความขัดแย้งและความเศร้าโศกเสียใจแต่เขาก็พบกับมิตรภาพที่มีความหมายและเป็นพันธมิตรที่ไว้วางใจได้เมื่อเราได้ชมภาพยนตร์อนิเมะเรื่องนี้ต้องยอมรับว่ามีการตีความหมายที่หลากหลายกันไป เพราะว่ามุมมองของอาจารย์ฮายาโอะนั้นลึกซึ้งมากเลยครับ แต่พี่เชื่อว่าแฟนๆอนิเมะของอาจารย์น่าจะมีความสุขในการชมลายเส้นวิธีที่อาจารย์สามารถสร้างอนิเมะเรื่องนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมครับชายครับใน Movie Guru Spotlight เรื่องต่อไปนะครับ ก็คงต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกับภาพยนตร์เรื่อง Chinatown ชัชชา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราสัมภาษณ์พี่รงไป แต่แน่นอนในหนังเรื่องนี้มันก็จะมีดาราไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์ธีรเดช มาร์ชจุฑาวุฒิแล้วก็น้องมิ้นท์รันรวีนั่นเองนะครับ แล้วทั้ง 3 คนเนี่ยโคจรมาพบกันในภารกิจในภาพยนตร์เรื่องนี้ ความฮือฮาเขาบอกว่ามันก็จะมีการสลับตัวละคร แต่วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบทสัมภาษณ์ของอเล็กซ์ธีรเดชในบทของอาคุ้งนะครับซึ่งเขาเองนะบอกว่าเป็นตัวเด่นมากของเรื่องนี้ครับ
ใช่ครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะไปชมสกู๊ปสัมภาษณ์อเล็กธีรเดชนะครับ จากภาพยนตร์เรื่องชัยนาทาวชะช่ากันแล้วในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
สวัสดีครับอเล็กธีรเดชครับ
สวัสดีครับอเล็กซ์ครับอเล็กซ์ครับแนะนำตัวเองด้วยครับว่าเล่นเป็นใครในหนังเรื่อง Chinatown ชัชชาแล้วก็หนังเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ครับผมรับบทเป็นตัวเฮียครับผมตัวเฮียนะฮะ ชื่อคุ้งครับผมอาคุ้งนะหัวหน้าพรรคกระทิงสู้ คือด้วยความเป็นหัวหน้าแก๊งอะแก๊งอั้งยี่สมัยก่อนหัวหน้าแก๊งก็จะดูต้องแบบต่อสู้เก่งแบบต้องการเอาชนะพรรคอื่นให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคุ้งอะเขาไม่อยากฆ่าเข็นฆ่ากันอีกแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากแบบรวมให้ชุมชนคนจีนในไทยเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างปรองดองเขามีความฝันแบบนั้น
ตอนที่เขาเอาบทมาทาบทามเราเนี่ยมันมีเสน่ห์อะไรที่ทำให้อเล็กซ์รู้สึกว่าเฮ้ย เล่น
คือนอกเหนือจากที่ผมจะดูใน character ของตัวเองแล้วอะผมดูแบบบทโดยรวมตอนแรกผมกังวลว่าหนังตลกอะกลัวมันไร้สาระกลัวมันไม่มีเส้นเรื่องที่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าพออ่านบทแล้วผมรู้สึกว่ามันมีแบบเหตุผลมีที่มาที่ไปมีแบบมีข้อคิดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าเล่น
พอเรารู้ชื่อผู้กำกับอย่างพี่รงอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จะมากำกับกับเราเรามีความรู้สึกเลยไหมว่าเป็น combination ที่ถูกต้องแล้วล่ะ
คือผมไม่รู้เลยว่าลุงลงอ่ะเขาเคยกำกับหนังหรือเคยกำกับอะไรก็ตามผมไม่รู้เลยจริงๆพอรู้ปุ๊บอะผมถึงบอกเลยว่าผมบอกลุงลงแล้วผมชอบตัดสู้ฟุตมาก
ใช่
เราดูตอนเด็กๆอะแต่เรายังจำหลายๆฉากได้จนถึงทุกวันนี้ดีใจที่ลุงลงมากำกับ
ถูก และตอนนี้นักแสดงที่ต้องมาเล่นคู่กับเราไม่ว่าจะเป็นน้องมิ้นหรือว่ามาร์ชเนี่ยการทำงานร่วมกันเป็นยังไง
ง่ายครับผมง่ายง่ายมากๆเขาได้ตัวผมก่อนเขากำลังหาตัว character ไทยคือบทที่มาร์ชเล่นอยู่ผมก็เลยเสนอว่าลองมาร์ชไหมครับแล้วมาร์ชก็มา
ใช่ใช่
cast แล้วก็ได้เล่นหน้าคล้ายๆกันด้วยเหมาะกับการเป็นคู่หูของเรามากส่วนน้องมินก็คือเพิ่งเคยเจอครั้งแรกตอนแรกก็ไม่รู้ว่าน้องทำงานเป็นยังไงบ้างแต่พอมาร่วมงานน้องก็แบบเป็นคนชิวๆง่ายๆแล้วก็แบบลุยฮะน้องมินเป็นอดีตนักแบดเยาวชนเรื่องบู๊เรื่องเบอร์อะไรเขาก็เลยแบบค่อนข้างแบบหน่วยก้านเขาโอเค
อยากให้อเล็กซ์ฝากภาพยนตร์เรื่อง Chinatown ชัชชากับแฟนของอเล็กซ์แล้วก็รวมถึงแฟนๆที่บ้านด้วยครับ
ครับผมก็ฝากไชน่าทาวน์ชาช่าด้วยครับผมเล็กเชื่อว่าทุกๆคนที่มาดูจะได้รอยยิ้มกลับบ้านแน่นอน
ลือแน่ใจนะอาเตียว สายข่าวของลือจะส่งข่าวให้ลือคืนนี้
แล้วมันจะส่งข่าวมาทางไหน
ก็ทางธนูไง เป็นไง ตรงเวลาเป๊ะ